นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของหนุ่มนักธุรกิจใจบุญอย่างพี่ใหญ่ดรทวีศักดิ์ เผ่าบัณฑูร กรรมการผู้จัดการบริษัทป่าสักวิลเลจจำกัด และรองประธานสมัชชา นักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์ และหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย รวมทั้งการเป็นผู้สร้างผู้จัดละคร และนักแสดง เมื่อคุณพ่อสมชายเผ่าบัณฑูร วัย หกสิบแปด ปี ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคโควิด สิบเก้า โดยได้มีพิธีฌาปนกิจศพไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดบางเตย เขตบึงกุม กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้เนื่องจากมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า จึงมีญาติมิตรสหายร่วมงานกันอย่างจำนวนจำกัด เนื่องจากมาตรการป้องกันในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด
ครับคุณพ่อก็ ติดโควิดนะครับหลังจากได้ทำการรักษามาประมาณสิบหกวันนะฮะอาการเริ่มดีขึ้นนะครับ ทางแพทย์ ทางโรงพยาบาล ด้วยทำทำการ รักษาอย่างดีครับแต่ว่าในขณะที่ ท่านทานข้าวเสร็จหลังจากนั้น ท่านได้ช็อกเนื่องจากเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันครับ ครับ
พี่ใหญ่ค่ะตรงนี้ย้อนถามมานิดนึงว่าคุณพ่อไปติดมาได้ยังไงคะเพราะเห็นว่าจริงๆแล้วคุณพ่อเองก็คืออยู่บ้านอยู่แล้วปกติไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้ว
ครับสาเหตุที่คุณพ่อติดนะครับก็เนื่องจากเอ่อคนงานนะครับคนงานซึ่งมาทำความสะอาดที่บ้านนะฮะ ก็ติดฮะติดตรงช่วงนั้นฮะประมาณ
แล้วโดยคุณส่วนตัวนี้คือคุณพ่อมีโรคประจำตัวด้วยป่ะ
คุณพ่อเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วฮะก็มีเบาหวานกับความดันนะฮะ ครับ
ในส่วนของการจัดงานจะจัดยังไงบ้างคะในวัน
ก็ กระทันหันมากนะครับบอกเลยว่ากระทันหันมากวันนี้ก็ทำการฌาปนกิจศพก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยสวดอภิธรรมถึงวันที่สิบเก้าฮะ แล้วก็มีพิธีกงเต็กด้วยครับ
พี่ใหญ่ค่ะจากเหตุการณ์ของคุณพ่อมันได้แบบว่าสอนเราให้ระมัดระวังตัวขึ้นมากขึ้นไหมคะเกี่ยวกับตัวโรคโรคของโควิด สิบเก้า เนี่ย
ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า มันน่ากลัวและมันเร็วมาก ขนาดผมเตรียมตัวทุกอย่างไว้ป้องกันทุกอย่างอย่างดี โรคพวกนี้มันมัน มันห้ามกันไม่ได้มันมาเร็วมากไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใคร
แล้วแผนตามที่การจัดงานก็จะเป็นอย่างที่เมื่อกี้บอกไปใช่ไหม
ใช่ครับแผนการจัดงานเป็นตามที่บอกไว้ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือพอก็จะเป็นการทำงานต่อ
ก็หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทุกอย่างแล้วผมก็จะนำอัฐิของคุณพ่อไปลอยอังคาร นะครับ
ต่อจากนี้ไปได้มีการสานต่ออะไรที่คุณพ่อได้ฝากไว้หรือเปล่า
ก็ในฐานะที่เป็น พี่ชายคนโตนะครับ คุณพ่อก็ได้บอกว่าให้ดูแลน้องๆดูแลคุณแม่ ให้รักกันมากๆครับ
แล้วตอนนี้ธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะพี่ใหญ่
สำหรับธุรกิจตอนนี้ก็มันอยู่ด้วยตัวของมันเองได้อยู่แล้วฮะ ครับ
สุดท้ายพี่ใหญ่อยากฝากอะไรถึงแบบว่าการดูแลผู้สูงอายุในบ้านเราไหมคะในช่วงนี้
ครับก่อนอื่นเลยนะครับ การรักษาตัวหรือการรักษาสุขภาพ ตอนนี้ อยู่บ้านอย่างเดียวครับ หมั่นล้างมือ หมั่นทำความสะอาด แยกช้อน แยกทุกอย่างเลยครับ อันตรายมากครับผมไม่อยากให้ทุกท่านสูญเสีย กับคนที่คุณรัก ครับครับครับ
Motion Elements.